สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ เดินเกมไวปราบ เอ ไอ ขั้นเทพ ไม่เป็นท่า มาชมนะครับ มือปราบ แฟนคลับมหาเก้าเองนะครับ วันนี้ขอท้ากับเซียนระดับต้นๆนะครับ มาเซียน เอ ไอ ขั้นเทพระดับต้นๆนะครับ ด่านที่หนึ่งไม่ต้องรอจังหวะอะไรทั้งสิ้นนะครับ ด้วยความชำนาญฝีมือนะครับ ฝีมือเฉียบคม ดูสิครับแป๊บเดียวก็ได้ฮอตแล้วนี่คือมือปราบตัวจริง หมดแล้วครับไม่มีที่ไปแล้ว กินนะครับ สกัดกินฟรีสองโอ้โห เรียบร้อยแล้วนะกระดานที่หนึ่งนะครับ ง่ายได้ เพราะว่ามือปราบตัวจริงเสียจริงครับ ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ กระดานที่สอง กระดานที่หนึ่งนั้นง่ายได้นะครับ เดินจังหวะดีนะครับ ฝีมือเยี่ยมก็เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าใครจะมาทำได้ง่ายๆนะระดับขั้นเทพนะครับ มือมาตรฐาน กระดานที่สองนี่เป็นยังไงครับ อืม มือปราบไปได้ดีครับ ดูสิครับ แป๊บๆก็เข้าฮอตแล้วครับนี่ครับ สุดยอดเลย เอ ไอ ขั้นเทพจะเข้าฮอตไหม อืม เข้าฮอตก็โดนฆ่าแล้วครับ เส้นสองเพื่อฆ่าฮอตนี่ครับ สุดยอดเลยครับฆ่าฮอตเรียบร้อยแล้วที่เหลืออยู่จะมีกำลังประมาณไหนดูสิครับ อืม สกัดไว้แล้วนะครับ นี่คือการเดินที่มาตรฐานนะครับ สกัดไว้แล้ว เหลือนอกนั้นก็จะผ่านเส้นกลางได้ยากนะครับ ดูครับ ดูชมต่อไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะครับ ที่เหลืออยู่สามตัวของขั้นเทพนี้คงจะทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็คงผ่านเส้นกลางนี้ไม่ได้นะ ถูกไล่กิน ถูกไล่ต้อน แล้วก็ไปอุดกันอยู่ที่มุมนะเป็นไงครับ นี่คือมือระดับแต่ว่ามือปราบนะครับ จัดการเลยนะครับ มากิน มาอีกไหม เรียบร้อยเลยนะครับกระดานนี้ ขึ้นนำสองศูนย์ครับ มาสู่กระดานที่สามโอ้โหไว นะครับ ไวมากนะครับ แมตช์นี้มี มือปราบพลาดอยู่ กระดานสุดท้ายนะครับจะพลาดยังไงค่อยไปชมมาแล้วกันนะครับ นี่ครับ กระดานนี้ก็ยัง ยังสวยอยู่นะครับ คิดเหมือนกันนะครับไม่ใช่เดินไวแล้วไม่คิด อืมครับ นะครับ เป็นยังไงครับกระดานนี้ ยังดูเลยสูสีกันอยู่นะครับ อืม ครับ อย่างนี้ก็ได้เปรียบด้วยครับนี่ ได้เปรียบหรือยัง ยังนะครับ อืมต้องเส้นหนึ่งตัวนะครับเพื่อของฮอตแล้วจัดการอ้าวให้กินเลย อย่างนี้ก็ ไม่ยากนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวก็ไม่ที่ไปแล้วครับ อืม กินตะพื้ตะพือนะครับก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ กระดานนี้ยังไงก็ ไปไม่รอดนะครับสำหรับ นี่ครับ สำหรับหมากฮอตขั้นเทพนะครับ สู้กับเซียนระดับต้นๆนะเซียนหมากฮอตขั้นเทพเซียนเดินไวนะครับ ไม่มีใครนอกจาก อาจารย์ วินนะครับอาจารย์วินเซียนสุชาตินี่นะครับ เข้าฮอตได้ก็ จับแพ้ไปเลยนะครับสำหรับ คู่ต่อสู้นะครับ เข้าฮอตแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาลองดูลอง เอาตัวรอดได้ไหม ไม่รอดเลยครับอย่างนี้รอดยาก แต่การค้าฮอตครับ นำห่างสามศูนย์ครับ กระดานที่สี่กระดานสุดท้าย กระดานนี้มีเพียงพล้ำสำหรับมือปราบนะครับเพียงพล้ำยังไงดู นะครับหรือว่าชนะขาดลอยแล้วเลย เล่นที่ท่าไหนก็ไม่รู้นะครับดูสิครับ นำห่าง อืม เป็นยังไงครับ ดูมาถึงตอนนี้ก็ไม่ไม่น่าจะพลาดนะครับดูสิครับ แต่ว่าพลาดได้ยังไงดูสิครับ
อืม
อืม ดูสิครับ หมากก็เหลือน้อยกว่านะครับแต่ว่ามีฮอตนะครับ อืม ตรงนี้ครับตรงนี้ กำลังจะ นี่ครับพลาดตรงนี้แหละครับ ยังไงก็ต้อง เปิดทางให้ ขั้นเทพเข้าฮอต โอ้คิดนานเลยนะครับ มือปราบ
อืม
ทำท่าจะพลาดท่านี้นะครับ โอ้โห ทำไงล่ะครับ มือปราบทำไงแต่ว่า นำห่างสามศูนย์ไม่ต้องวิตกมากนะครับ
อืม
พลาดสักหนึ่งตาก็โอ้โหชัดเจนนะครับชัดเจนเลยนะครับพลาดชัดเจนเลย กินครับ จบเกม เอ ไอ ขั้นเทพตีไข่แตกได้หนึ่งสามครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ